Summer's calling.
เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอาสวยดิ เฮ้ย วายมาแบบนี้ ได้อยู่ โอเค สองพันสี่ครับผม ได้อยู่ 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 วายเวทโก ผมเพิ่งเล่นไปนะ อ่ะ ขอลองเพิ่มดิ สี่ร้อย สวย ได้อยู่ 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 อ้าว แล้วมันก็ไม่ได้นะ ไอเวน คือต้องลุ้นให้มันมีแบบกรอบสีทองเยอะๆนะเกมนี้ โรม่าภาคใหม่เว็บนี้มันไม่มีนะครับ ดากอนแฮช เอาได้แล้วครับผม scatter เข้าแล้วนะ สวยครับ มา บึ้มบึ้ม บรึมบรึม เอาสวยเลยแบบนี้ ได้เลยครับผม บรึมบรึม ห้าพันห้าร้อยยี่สิบนะ แต่มันจะปล่อยรอบที่เหลือว่าวหรือเปล่านี่แหละ ได้อยู่ตัว เค เป็นหัวใจต่อนะครับเออสวยสวยเลยสวยเลยครับผมแบบนี้ได้อยู่อุ๊ย เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ ยังเป็นสีเขียวต่อนะครับอีก หมื่นสองพัน นะเอาเด้ สวย สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ โคตรหนัก ยังไง อย่าว่าวดีวะรอบที่เหลือโอเคเป็นตัว Q นะครับ ตัว A ต่อได้อยู่ ได้อยู่ได้ต่อเออสวย เป็นเพชรต่อเอออีกหมื่นสองพันเอาดิ โอ้โห โอเคหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบนะ แม่งถึงแสนแน่นอน ถึงแสนแน่นอนนะคุณผู้ชมเอาซ้ำหรือเปล่าเพื่อน ต้องมีซ้ำอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งซ้ำนะคุณผู้ชมสวยที่แบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งซ้ำครับผม รู้เรื่องกระเบื้องราวแน่นอนนะ เอาดิ มา ฮารุฮาเรื่องนะครับ ซ้ำแบบนี้นะ ตัว Q โอ้โหไม่ได้ว่ะ อย่าว่าวดีวะ เออตัว Q ได้อยู่เป็นหัวใจต่อนะใช่ไหมเอาไม่ใช่หัวใจนี่ว่ะ โอเค หัวใจมา ได้เป็นสีเขียวครับยังได้อยู่นะ ถ้าแม่งซ้ำอีกนี่บ้าอีกนะเนี่ย เอาเด้ นานๆทีจะแตกนะครับ ซ้ำอีกเตรียมบ้าเลย เออได้อยู่ ได้อยู่แหละเพื่อนแบบนี้ ยังไง โอ้โหไม่ได้ต่อนะครับ แสนแล้วนะคุณผู้ชม สวยยังเป็นตัว K ตัว K กับตัว A ต่อนะครับอีกแปดร้อยนะตัว Q ยังได้อยู่นะครับอีก หกพัน นะแล้วยังไงอะ สุด ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเฉยนะ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ เอาดี